น้ำท่วมลาวปานใดลาวก็บ่ตาย ลาวก็ยังไง นี่ สวยบ่คะ สวยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เปิดมาก็มาพร้อมกับสายลมนะจ๊ะ พาความชุ่มชื่นมาให้พ่อแม่พี่น้อง ลมวือวือวืออยู่คือสิเย็นคักเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปบัดนี้นี่พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเจอกันในทะเลเหมือนเดิมมาที่นี่พ่อแม่พี่น้อง มาดามสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักขะแยงทะเลเด้อบัดนี้เด้อ เอาหม่องใดดี ผักขะแยงทะเล นี่แล้วริมๆ นี่แหละเนาะ งามคักแหม นี่ก็หม่องนี่ก็งามคัก เก็บนี่ละ เก็บตั้งกล้องเก็บไปนี่ละ ใกล้ๆ กอคะน้าทะเลนี่ละ คะน้ามาดามก็ฟาดเรียบไปแล้วล่ะ บ่เรียบดอก เหลืออยู่ <laughs> เด้อกอคะน้าอยู่มุมพุ้น บ่เรียบนะคะ เหลือไว้อยู่ ถ้าใครได้ดูในคลิปเก็บคะน้าของมาดามนั่นนะ เหลืออยู่นะ ยอดเราคักๆ เลยแหละ เราเหลือไว้ มา พามาเก็บผักอัน ผักภาษาอังกฤษตัวนี้บ่ฮู้เด้อจ้ะว่าชื่อหยัง แต่ว่าชื่ออยู่นี่ชื่อ strandarve strandarve เด้อจ้ะเด้อ strandarve <laughs> พุ้นเด้อเพิ่น อัน สำหรับ MADAM HED กับพี่จอย ก็ตั้งชื่อให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วก็พากันเก็บกิน ก็คือชื่อของเขาก็คือผักขะแยงทะเลนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า รู้กันเนาะเฮาเนาะ ฮู้กันในการเก็บผัก พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามก็สิฮู้อยู่ อันว่ามาดามกับพี่จอยเก็บผักหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาใหม่กะ อันนี้เขาเอิ้นอัน strandarve เด้อจ้ะเด้อ ภาษาอยู่นี่ สำหรับภาษาอังกฤษบ่ฮู้ แล้วกะอีหยังอีกล่ะพี่น้อง อุ้ย เว้าค้าง ผักขะแยงทะเล strandarve ของอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ เว้าไปแล้วจ้ะ แล้วก็อัน MADAM HED แพทนี่ ผู้ลางคนนะ มาดามอยู่ประเทศใด เอ้ย บ่แม่น อยู่ประเทศไทยนะ อยู่จังหวัดใด คนศรีสะเกษเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง คนศรีสะเกษ แต่ว่าอยู่ติดเขตร้อยเอ็ดกับยโสธรเนาะจ้ะเนาะ อยู่ไกลจากตัวเมืองศรีสะเกษเติบอยู่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่ไกลเติบอยู่เด้อ จากตัวเมืองศรีสะเกษ โอ้ย เก็บขะแยง เก็บแล้วก็ตัดไปพร้อมจังซี่เลย ขออนุญาตคุกเข่ายอมจำนนให้เธอเลย ก็สิเก็บเด้อพี่น้อง มันแซ่บ <laughs> โอ้ย มีดก็บ่คมพอเม็ด แซ่บแท้ได้นี่ ไปลวกจิ้มน้ำพริกนี่แซ่บสุดยอดพี่น้องจ๋า ขอบอกนะคะ ไปลวกจิ้มนี่แซ่บ พี่น้องเอ้ย แล้วก็ อุ้ย เก็บผักบุ้งมาตั้งหลายปีเนาะ เก็บผักบุ้งฝรั่งมาหลายปีแล้ว ค้นพบที่ว่าเพิ่นแซ่บพี่น้อง เฮ็ดใดฮู้บ่ ขอบคุณหลายๆ แฟนคลับผู้หนึ่งเพิ่นว่า ขอแนะนำเด้อจ้ะ คันบ่อยากให้เพิ่นส้ม ให้ลอก ลอก ลอก ลอกออกหั้นแหมพี่น้อง เก็บแล้วก็ลอก ลอก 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 อันนี้เพิ่นออกแหม ลอกเปลือกเพิ่นบอก เขาเอิ้นเปลือกเนาะ ลอกออกเสร็จแล้วเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่พี่น้อง ลอกออกเสร็จแล้วล้าง ให้ยางเพิ่นออก แล้วก็แพทไปลวก ลวกแล้วก็บ่ต้องลวกให้เละแหมพี่น้อง มากินกับน้ำพริกพี่น้องเอ้ย เบิดเมือง แซ่บ ความแซ่บบ่เคยปรานีไผ เทิงกรอบพี่น้องเอ้ย แล้วก็รสส้มนี่หายไป แต่บ่ทั้งเบิดจ้ะ ยังมีรสส้มอยู่ แต่ว่าบ่ได้ส้มถึงขั้นว่า เป็นส้ม รสส้มนะแหมพี่น้อง ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักเด้อ นี่ล่ะเพิ่งสิค้นพบความแซ่บ ขอบคุณหลายๆ เด้อแฟนคลับ แต่ว่าจำชื่อบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ จำชื่อบ่ได้ว่าอันที่บอกที่แนะนำแพทมานะว่าชื่อจั่งใด เพราะว่ามันหลาย แพทอ่านคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์ หาลางเทื่อแพทจำชื่อบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่จำชื่อบ่ได้ หาลางเทื่อก็จำบ่ได้อีหลีเด้อพี่น้อง จำชื่อบ่ได้นะ นี่แล้ว เห็นบ่พุ้นน่ะ ตัวนี้ก็แซ่บ นี่ก็ลวก ลวก ลวกปนกันนั่นล่ะ แพทลวกมื้อนั้น ก็สิฮู้มื้อนั้น เฮ็ดอิหยังฮู้บ่ เฮ็ดเมนูยำใส่ ยำผักทะเล ผักป่าใส่หอยนางรมกับหอยคางที่เก็บมา โอ้ย หอยนางรมเพิ่นว่า เว้าผิด โอ้ย จักผู้ใดสิแย่งเว้า เอื้อยสวยคือยังบ่ได้มานำ <laughs> เลิกงานแล้วก็ไปไผไปมันก็เอื้อย อิหยังล่ะ โอ้ย เว้าหลงสนตะของพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ลวกปนกัน เออ ลวกปนกันบัดทีนี้ มีแต่ว่าสิยำ ยำบัดนี้มันหลายก็เลยบ่ได้ยำ บัดทีนี้ก็เลยเก็บใส่ตู้เย็นไว้ แล้วมื้อใหม่เอามากินกับน้ำพริกพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบอกเด้อ กรอบทั้งกรอบทั้งแซ่บ เฮ้ย ความแซ่บนี่บ่ได้ปรานีไผอีหลีนี่ว่า เอาส่ำนั้นล่ะไป เดี๋ยวพาไปเอาหม่องอื่นแหน่ พี่น้อง เห็นบ่ เก็บออกแล้วก็งาม เห็นบ่ ไป ตัดไปเลย สิบ่ต้องไปตัดอยู่บ้าน แต่บ่ต้องเอาดินสอกดินทรายเมือเฮือนนำเนาะ ไป พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย เอาโจมมาดามลุกแน่พี่น้อง ลุกไม่ขึ้น นั่งแล้วลุกไม่ขึ้นเลย <laughs> นี่จ้ะ เจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาหา เดี๋ยวเพิ่นบอกลาคะน้าทะเลพร้อม เคยมีบ่ พาหาเก็บเอาอ่อนๆ ไป มันหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าสิพาไปเอาหม่องอ่อนๆ เด้อจ้ะเด้อ หม่องนี้อ่อนดีจ้ะพี่น้องจ้ะ ตรงนี้อ่อนดี พุ้นน่ะ แต่ว่าตัวนี้บ่เอาเด้อ เอาไปแล้วก็ได้ไปตัดถิ่มคือเก่า เห็นบ่ ฮากเพิ่นยาวค่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิมีฮากแบบลักษณะจั่งซี้อีกอยู่ข้างใต้เด้ เดาเอาดอก <laughs> ว่าแม่นเคยเห็นอยู่จ้ะ กว่าสิเว้าได้เนาะ กว่าสิว่าเดาเอา เพราะเคยเห็นอยู่แหม ลางเทื่อเพิ่นขึ้นมา ขึ้นมาเลิกนะแหม ขึ้นมาสูงๆ แหม มันได้แนมเห็นว่าลักษณะลาวนอนอยู่จั่งใดนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย ลม ลม ลมกะแฮงคัก อย่าสิลมคักหลาย สิเว้าขำขันให้ฟังพ่อพี่น้อง เก็บไปบักอย่างหลายเด้อ แพทลืมเปิดกล้อง เลิศบ่ล่ะ เลิศคือเก่าล่ะเนาะ นี่เด้อลักษณะเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เว้าไปแล้ว จะเว้าส่วนใดไปส่วนใด จำบ่ได้แล้วพี่น้องจ๋า จำบ่ได้แล้วว่าเว้าหยังไปแน่ๆ เว้าไปกับลม พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยินนำดอก <laughs> อยากแคปเอารูป พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยินนำดอก ข่อยนั่งเก็บเบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาอยากหัว นั่งเว้าแวดแวดแวดบ่เปิดกล้องนั่นนี่แหม โอ้ย อันเว้าถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอิหยังแน่ๆล่ะ เว้าไปละยังบุจักถึงส่วนใดบ่ฮู้ เริ่มใหม่ เว้าใหม่ คิดได้อันใดก็เว้าใหม่ ถ้าฟังเอาก็แล้วกันว่ามาดามสิเว้าอิหยังพี่น้อง จำไม่ได้แล้ว เงือดหลาย ตั้งกล้องหันหน้ามาเก็บผักอย่างดีเด้อพี่น้อง เพีย เบิ่งผักที่แพทเก็บเพีย มีแต่อวบๆพุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย เงือดเจ้าของเด้ ขำเด้พี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วล่ะ 41 ปีแล้วจ้ะ แก่แล้วค่ะ แก่แล้วนะคะ ไป เดี๋ยวพาไปหาไปเก็บ ไล่เก็บทางบุญไปเบิ่งว่าหม่องที่แพทว่าแพทเห็นว่างามๆน่ะ แพทต้องพาไปเอา โอ้ย มาพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ เห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะ พามานั่งแจบๆเก็บใหม่ เป็นตาอยากหัวคักพี่น้องเอ้ย เว้าแวดแวดแวดจั่งใดจั่งบ่เปิดกล้อง <laughs> จักแม่นแพท สงสัยแพทเว้าถึงเรื่องตอนที่แพทว่าเพิ่งค้นพบว่าเฮ็ดจั่งใดมันแซ่บแม่นบ่ หึ บ่ฮู้ล่ะ จักแม่นบ่แม่น คือว่าเว้าไปแล้วก็บ่ฮู้ตัวนี้ ได้อัดลงยังก็บ่ฮู้กัน เว้าแนวใหม่ซะมาดาม เว้าแนวใหม่ซะ เดี๋ยวมันสิไปซ้ำกับอันที่อยู่ที่ได้อัดไว้นะ Stand down, stand down.
แต่ถ้าเป็นชื่อของอ้างอิงของไอ้ตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินก็เรียกว่าผักขะแยงนะจ๊ะ อันนี้ผักขะแยงนี่ อันชื่อผักตัวนี้บ่พ่อแม่พี่น้อง เถียงกันกับเอื้อย ลงกัน ลงความเห็นกันบ่ตรงกันว่าสิชื่อผักหยังแน่ๆ สุดท้ายเอื้อยเลยว่ามันบ่คือผักอัน คือผักอันนี้ เอาไปมายายจ๋อยว่า คือผักขะแยง เออ แม่น สิแม่นทรงนั้น ก็เลยได้ชื่อว่าผักขะแยงนะจ๊ะ แล้วก็นี่ผักอันนี้ เขาเอิ้นผักกาดบ่ อันนี้ผักกาดทะเลเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ามาดามบ่เคยกินแหมพี่น้องจ๋านี่ มันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ บ่ได้ลอง แต่มันขิวแหม เนี่ย แต่ว่าผักกาดส่วนใหญ่เพิ่นก็มีรสชาติขิวแม่นบ่พี่น้องจ๋า ใช่ไหมคะพี่น้อง ถ้าแพทจำบ่ผิดเด้อ นี่ ไปตะเอาไปผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะเนาะ นี่กำลังอ่อนๆ งามๆ เลย หลายคัก แล้วก็บ่เห็นในหนังสือพร้อม ก็สิบ่กล้าไปเก็บไปกิน แต่ว่ามีคนบอกอยู่ว่ากินได้ แต่ว่าถ้าแพทเห็นในหนังสือเนี่ย แพทสิค่อยสิมั่นใจเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย แล้วก็ลักษณะเพิ่น เพิ่นสิมียางออกมานำเด้อจ้ะเด้อ นี่ มียาง มียาง แล้วก็มีผักอิหยังอีกเนาะ ที่มีพ่อแม่พี่น้องว่าที่แพทถามเที่ยวก่อน ที่เพิ่น มีพ่อแม่พี่น้องว่าน้องตีเพิ่นก็เก็บกินอยู่ ผักอันใดล่ะ จำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ ผักหยัง จำไม่ได้ละ แมงวีตอมหน้า อย่ามาหาตอมคนสวย คนสวยนั่งเก็บผักอยู่ริมทะเล ไป เดี๋ยวพาไปเอาหม่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาที่ใหม่กันจ้ะ ยับไปเรื่อยๆ เฮาสิบ่เอาหม่องเดียวจนเบิด เฮาจะเอาหม่องละนิดหม่องละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย วิวก็งามคักพ่อแม่พี่น้อง เราจะไม่เอาหมด เราจะไม่เอาหมด กล่องไหม โอ้ย จะก็ไปทางใด นี่เด้ จุดนี้ตัวที่ว่าอ่อนๆ มา พอแล้ว พอแล้ว นี่ละ หม่องนี่ละ เจอแล้ว เจอแล้ว มา เจอแล้ว เอ้ย มา มา บัดนี้พี่น้อง นี่แหละ โอ้ย นั่งจั่งซี้ก็เห็นแต่มาดามแล้วเนาะ บ่เห็นผัก บ่เอา บ่เอา เอาใหม่ จะให้พี่น้องเห็นผักนำตอนเก็บแล้วก็ตัดเนาะจ้ะเนาะ มา ตั้งกล้องใหม่ ตั้งกล้องแนวใหม่ แล้วง่ายบ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> นี่ สวยๆ แบบนี้เราจะไม่ยอมเห็นคนเดียว เก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ วิธีการเก็บของมาดาม นี่เห็นบ่พี่น้อง ถึงเฮาสิดึงฮากเพิ่นยาวๆ ขึ้นมา เพิ่นก็สิมีอันเนี่ย เพิ่นสิมีลำของเพิ่นจั่งซี้เนี่ย เนี่ย มีลำของเพิ่นอยู่เนี่ย ถึงเฮาสิดึงขึ้นมายาวขนาดใด ลาวก็บ่ตายเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เพิ่นสิมีลำของเพิ่นอยู่อีกต่างหาก โอ้ย ส้นกล้องบึบบัดหนึ่ง จ้า โอ้ มาดามมัก มักผักอันนี้ มักคือกัน คะน้าทะเล มันก็ฟินพอๆ กันเด้พี่น้องกับคะน้าทะเล อย่าว่าบ่ฟินเด้อจ้ะเด้อ ฟิน ประโยชน์ก็คือสามารถผัดก็ได้ ต้มลวกจิ้มก็ได้ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ เจ้าสิไปนึ่งใส่ปลาก็ได้ แต่ว่าบ่เคยกินสดเด้อจ้ะเด้อ ยังไม่เคยกินสด เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ศึกษาถึงขั้นที่ว่ามันกินสดได้บ่จั่งซั้นเนาะ แต่ฮู้อยู่ แต่ว่าเพิ่นกินได้ บ่ได้ไปเข้าไปเบิ่งว่า เวลาเขาเจ้าเฮ็ดกิน เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดจั่งซี้นะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนบอกเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้ศึกษาถึงขั้นนั้น พู้นน่ะ เบิ่งฮากลาว สุดยอดบ่ สุดยอดเนาะจ้ะเนาะ เก็บผักเก็บหญ้านี่สุดยอดอีหลี นั่งเกียกไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นั่งเกียกไปเลย ไม่มีใครว่าเราอยู่แล้ว บ่เปื้อนเด้อ เพราะว่ามันอยู่ริมทะเลเนาะ เบิ่งพี่น้องจ๋า งามบ่จ้ะ เก็บแล้วเห็นบ่ ตัดออกแล้วงามเนาะ ตัดออกแล้วงามเลย นี่ สุดยอดเลยจ้ะ สวยจริงๆ นะคะ ไปเอามุมพุ้นนำเนาะ งาม สวยทุกมุมค่ะ สวยทุกมุม มีแต่สวยๆ นี่อ่อนๆ เลยตอนนี้ กำลังอ่อนๆ กำลังอ่อนๆ เลยจ้า พี่น้อง แต่มันเก็บช้าแหน่จักหน่อย ม่วนตะนายเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาม่วนนำกัน มีพ่อแม่พี่น้องว่า โอ้ย อยากไปนำเด้มาดาม แต่ว่าอยู่ไกล ถ้าอยู่ใกล้ๆ นี่เนาะ เฮ้ย แต่ว่าคันพูดถึงว่าท่านใดมาอยู่นี่ซะแท้แล้วกะมันบ่ได้ออก กะมันกะมีภารกิจของไผของมันเนาะ แต่ว่าสำหรับแพทกับพี่จอยเนี่ย กะเฮ็ดงานแล้วกะ ภารกิจที่สองก็คือนี่ล่ะ ออกป่า <laughs> แต่ก็มีพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมาอยู่นี่หลายๆ คนเพิ่นกะ มันคนละบ้านเนาะ มันเว้ากันบ่ได้ เฮือนไผเฮือนมัน สำหรับแพทกับพี่จอยนี่กะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าสิบ่แบ่งเวลาให้ครอบครัวเด้อจ้ะเด้อ แบ่งอยู่ จั่งซี้ หาลางเทื่อแพทก็ชวนเพิ่นไปนำ นั่นล่ะ เป็นการแบ่งเวลาของแพท ลางเทื่อก็ถือว่าไปเที่ยวนำ แล้วก็ไปเก็บนำจั่งซี้แหมพี่น้องจ๋า นี่งามค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเด้อ ถ่ายรูปก่อน แล้วค่อยเก็บ แล้วก็เก็บเสร็จแล้วก็ค่อยพากันไปนั่งกินเคิงกินข้าวจั่งซี้นะพี่น้อง แพทจะเฮ็ดแนวนั้นเนาะ สำหรับแฟนแพทลาวมักอยู่แล้ว ลาวชินแล้ว เพราะว่าแพทบ่ได้พาลาวไปเฮิงไปห้าง แพทพาแต่ลาวออกป่า แล้วก็ประเทศนี้ หรือว่าต่างประเทศเนาะ เอาบอกง่ายๆ บ่แม่นแต่ประเทศนี้ อันร้านอาหารจั่งซี้ ขับรถจากป่าก็พ้อแล้วจั่งซี้แหมพี่น้องจ๋า นั่งกินข้าวกินลมชมวิวกัน แล้วก็ค่อยเมือบ้าน สิเป็นแนวนั้นไปเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่า โอ้ย มาดามเอ้ย เจ้าเอาเวลาทางใด เจ้าคือขยันแท้ เจ้าคือบ่อยู่บ่เซา ก็แบ่งเวลาอยู่จ้ะ งานก็ต้องเฮ็ด คลิปวิดีโอก็ต้องเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง งานบ้านก็ต้องเฮ็ด กับข้าวกับน้ำก็บ่ขาดตกบกพร่องจ้ะ เฮ็ดคือกัน แต่ว่าแฟนแพทดีอย่าง เพิ่นสิกินง่ายจ้ะ ลาวกินนำแพทเลย เนี่ย ผักจั่งซี้นี่มีพ่อแม่พี่น้องถาม ฝรั่งเขากินไหม ฝรั่งเฮือนอื่นก็กินคือกันจ้ะ แต่ว่าก็เห็นส่วนหน่อยที่เพิ่นสิมาเก็บ เฮาก็บ่ได้ไปเห็นเวลาเพิ่นเก็บเนาะ แต่ลางเทื่อก็เห็นเขาเจ้ามาเก็บคือกัน แต่ว่าเห็นเก็บคะน้าทะเล ก็สิมีส่วนหนึ่งเก็บกินตัวนี้คือกันล่ะ เพราะมันก็สิมีส่วนหนึ่งที่เขาเจ้าฮู้ว่าตัวนี้กินได้เนาะจ้ะ แต่ว่าฝรั่งเฮือนแพทนี่กิน เพราะว่าแพทเฮ็ดให้กินเนาะ เพิ่นกินจ้ะ ฝรั่งเฮือนอื่นเพิ่นก็กินคือกันล่ะ กินเหมือนกัน นั่งอยู่นี่บ่ได้ไปไสเลย เลิศคัก นี่อ่อนเลย หม่องนี่อ่อนๆ เลย บ่จ้ะ เงามาดามเด้อพี่น้อง <laughs> เงาตรงมงอยู่ นั่งสวนแดด เลยเป็นเงาจ้ะ พาพี่น้องหันทางนี้เอา จุดนี้ โอ้ย งามหลาย เซาลมแล้ว ไคอยู่ ลมอยู่ เป็นบางเทื่อ พี่น้องเบิ่งต้นใหญ่ๆ นำเนาะ เด็ดไปเลย เราจะได้ไม่ต้องไปทำความสะอาดที่บ้านเนาะจ้ะเนาะ คือสมัยแต่กี้หาลางเทื่อเก็บเห็ด เทิงเก็บเทิงฟ้าว เก็บแล้วก็เก็บ เก็บ เก็บแล้วมาเฮ็ดความสะอาดทีหลัง โอ้ มันก็เมื่อยแล้วพี่น้อง บัดทีนี้ ปีนี้ก็สิเฮ็ดคือปีที่แล้วเด้อ สิเก็บไปตัดไป หนึ่งละบ่หนัก บ่ได้แบกดินเมือบ้านเนาะพี่น้องจ๋า สอง เฮามาฮอดบ้าน เฮาก็บ่ต้องมานั่งเฮ็ดความสะอาดอีก ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ประมาณนั้นนะพี่น้องจ๋าเนาะ ฟินคือเก่านั่นล่ะ กลับบ้านไหนสิมาเฮ็ดกับข้าว โอ้ ให้ลางเทื่อแพทนอน พี่น้องเอ้ย บัดยามนอนพุ้นน่ะค่อยฮู้ว่าเจ้าของอันได้เซา <laughs> เป็นป่วนๆ เป็นสั่นๆ อยู่ แต่ก็เลิกงานมาแล้วบ่ได้ว่าสิเมือจักเทื่อ เมื่อยขนาดใด ออกอย่างเดียว มีแต่สิไปก็ไป เมื่อยหลาย พอปานกันแพทกับพี่จอย ปูนจนว่าแบตเพิ่นเบิดแบบว่า จนว่าแบบบ่ไหวแล้ว ต้องชาร์จแบตให้ร่างกาย มื้อหนึ่งเต็มๆ หาลางเทื่อหยุดเลย หาลางเทื่อบ่อยากเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดอีหลี มันเมื่อยคักพี่น้องจ๋า แต่ก็มีส่วนหน่อยล่ะที่สิเฮ็ดแนวนั้น ส่วนใหญ่ก็มีแต่ไปก็ไปนั่นล่ะ ไปอย่างเดียว โอ้ เมื่อกี้คือบ่เห็น แนมบ่เห็นเห็นไหม เพีย สูง สูงงาม ปุ่นอ่ะ ขาเรา อุ้ย ดึงขึ้นมาแล้วมาตัดสิ มันค่อยคักพี่น้อง เพิ่งค้นพบว่ากินได้ <laughs> ปีที่แล้วนี่เองจ้ะ ค้นพบว่ากินได้เมื่อปีที่แล้ว ไปหาหม่องใหม่ต่อเนาะ ไป สิพาเมือนำ ย่างเก็บไปเรื่อย หาหม่องใดมันงามเฮาก็เก็บไปเด้ สิไปหาหม่องใดล่ะ หม่องนี้ก็งามอยู่นี่มาดาม หม่องนี้ก็งาม หม่องข้างต้นหนาก็งาม เอาต้นหนาก็ได้ นี่แหม อุ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย งามบ่คะ งามบ่ งามสุดยอดเนาะ เห็นไหม อื้อหือ สวยสวย เก็บเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บจุ่มนี่แล้วก็สิพาเมือแล้วล่ะ จุ่มนี่แหละ งาม สุดยอดเลย สวยจริงๆ เปื้อนขาวๆ สงสัยสิแม่นนกบินผ่าน ลาวให้ปุ๋ย ลาวใส่ปุ๋ย งามอีหลีพี่น้อง งามงาม นี่ งาม ว่าสิว่าปีที่แล้ว ที่ที่แล้ว บ่แม่นดอก เที่ยวก่อน ที่แพทมายังบ่ใหญ่ปานนี้เลย มาเที่ยวนี้ใหญ่คักแล้ว งามพร้อม เดี๋ยวสิเด็ดมาแล้วมาตัดทีเดียวเลย ดึง สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นสามารถเจริญเติบโต เขาเอิ้นว่าผักจากธรรมชาติ มันงามจั่งซี้เนาะ งามอีหลี งามขึ้น น้ำท่วมลาวปานใดลาวก็บ่ตาย ลาวก็ยังใหญ่ นี่ เป็นไง สวยบ่คะ สวยเนาะค่ะเนาะ ถ่ายรูปก่อน มาตัดกันเลยบัดนี้ นี่ก็ได้พออ่อมพอแกงแล้ว พอต้มจิ้ม จุดนั้นอีกจักหน่อย <laughs> มันงาม มันงามพี่น้อง เอาอีกสักนิดนึงนะคะ สวย เอาอีกจักหน่อยนึง อุ้ย ยาวค่ะ ลังทะเล ทะเลบางหม่องก็อวบ อวบคักเด้อพี่น้อง อวบกว่านี้อีก หม่องที่แพทไปกับพี่จอยปีที่แล้วน่ะ อวบ งามคัก รสชาติก็คือผักทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ได้มีกลิ่นคือผักขะแยงดอก แต่มันมีกลิ่นหน่อยๆ กลิ่นหอมของผักอะแม่จ้ะ นิดเดียวบ่ได้มีหลาย เป็นกลิ่นแบบ ก็กลิ่นคือลักษณะของกลิ่น คือผักแต่ละชนิดเพิ่นก็สิมีกลิ่นอันเฉพาะโตเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็มีกลิ่นนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าบ่ได้กลิ่นแฮง กลิ่นหอมคือผักขะแยงเด้อ แต่ว่ารูปร่างลักษณะมันคล้ายๆ แพทก็เลยเอิ้นไปซื่อๆจ้ะ นะ เอิ้นเพราะเฮาจำได้ เพราะอันเป็นอันนี้ให้พ่อแม่พี่น้องว่านี่เด้อ มันผักตัวนี้เด้อจั่งซี้นะ แต่แซ่บ แซ่บ ว่าพื้นรสชาติขมของเพิ่น เพิ่นบ่ได้ขม เพิ่นบ่ได้มีรสชาติขมเด้อจ้ะเด้อ แต่คันแก่มาคักๆก็สิขมนิดหน่อย บ่คือคะน้าทะเลเด้ คะน้าทะเลนี่ขมปี๋เลยนะ อุ๊ย บักหอยก็สวยแท้ หอยสังจ้ะ โอ้ย ไปพอแล้วล่ะพี่น้องจ้าเนาะ ได้หลายแล้วมาดาม พอแล้ว พอแล้ว จ่งไว้เที่ยวหน้ามาเก็บใหม่แน่เพียนะ ฟินคือเก่า โอ้ย พี่น้องจ๋าเนาะ นี่ ผักขะแยงฝรั่งของเฮา ผักขะแยง ผักขะแยงสตันดาว โอ้ย พี่นะพ่อพี่น้อง เหลือหลายเติบอยู่ งาม เหลือหลาย โอ้ย ลมคักลมเนี่ย ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ คุณนะ ก่อนจากไปก็โชว์วิวอีกเหมือนเดิม ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมวิวทิวทัศน์นำกันเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจากไปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวง เฮงๆรวยๆ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งนะจ๊ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามอยู่แล้ว ถ้าลางเทื่อการแจ้งเตือนมันก็อาจจะเด้งออกเด้อพี่น้อง ให้เช็คเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่ามาดามลงคลิปไปก็สิได้บ่ได้พลาดจังซี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เขาว่าเนาะจ้ะ ของ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark อุ๊ย ที่แรกว่าเบิ่งหม่องนี้ไว้บักอย่างงาม บ่ได้เก็บแล้ว ข้อยสิเมือแล้ว มื้อหน้าเด้อสิมาเก็บเด้อ งามหลายนี่ ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายเด้อค่ะเด้อ พ่อพี่น้องพุ้นนะ งามหลายพุ้นนะ เต็มอยู่ หุ้ย มาเที่ยวหน้า ต่อไปก็สิได้เทิงคะน้า เทิงผักขมทะเล เทิงผักอันขะแยงทะเล นี่ คะน้าที่เฮาจ่งไว้พุ้นนะ ไปแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้อง รักนะจุ๊บๆ บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า อุ้ย วิวงามค่ะ